ลูกค้าค้นหาช่อง TikTok ของเราไม่เจอ แก้ไขง่ายๆด้วยสิ่งนี้ วิธีการแก้ไขง่ายๆนะคะ นั่นก็คือให้คุณไปเช็คชื่อ username ในช่อง TikTok ของคุณค่ะ ถ้าตอนนี้ชื่อ username ในช่องของคุณยังเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ปนกับตัวเลขเยอะๆยาวๆนะคะ ครูแนะนำว่าให้คุณเข้าไปเปลี่ยนชื่อใหม่ค่ะ โดยเลือกชื่อที่จดจำง่าย แล้วก็ลูกค้าก็สามารถนำไปค้นหาได้ง่าย ๆ วิธีการเปลี่ยนชื่อช่องก็สามารถเปลี่ยนได้ง่าย ๆนะคะ ก็คือเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็กดปุ่ม edit profile จากนั้นก็ไปที่ ช่อง username นะคะ แตะเข้าไปเพื่อแก้ไขและก็เปลี่ยนชื่อช่องค่ะ และหนึ่งเคล็ดลับที่ครูจะแถมให้คุณในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือสำหรับใครที่ทำคอนเทนต์แบบวิดีโอหรือไลฟ์นะคะ ให้คุณพูดชื่อช่องของคุณในคลิปวิดีโอบ่อยๆ ค่ะ ยิ่งเมื่อลูกค้าได้ฟังชื่อช่องของคุณบ่อยๆนะคะ เขาจะยิ่งจำได้นะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขง่าย ๆนะคะ ลองนำเอาไปใช้ดูค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆของคุณได้เข้ามาฟังกันเยอะๆ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ ตกแต่งรูปภาพแล้วก็การทำออนไลน์ กดติดตามช่องครูนูรียาเหล็มปานเอาไว้นะคะ ครูจะไปค้นคว้าและก็รวบรวมวิธีการทำเทคนิคเคล็ดลับเด็ดๆ มาสรุปให้คุณฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ